อยู่ที่อำเภอภาชีพระนครศรีอยุธยาโอ้โหซุ้มนี่ คือดูไม่ออกเลยว่านี่คือวัดไทยนะครับท่านผู้ชมโอ้
อืม โคมจีนแบบสีแดงมาเพียบ
โอ้โห ผสมผสานกันแบบกลมกลืนจริงๆนี่ฮะท่านผู้ชมเจ้าคุณธงชัยครับนี่ท่านมาเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะครับและมีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นประธานฝ่ายฆราวาสจัดงานตรุษจีนครับท่านผู้ชมฮะก็มีการประดับไฟสวยงามถ่ายรูปกับน้ำเต้านะฮะขอพรหลวงพ่อสมหวังพระประธานในอุโบสถขอพรหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญยฤทธิ์หลวงพ่อรวยเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ ของที่นี่นี่ก็ไหว้แบบตรุษจีนใช่ไหมฮะแต่การขอพรเนี่ย ขอพรกับพระเกจิ ไปกันได้นะท่านผู้ชมฮะช่วงกลางวันท่านผู้ชมเอาแบบความเชื่อแบบไทยกับจีนผสมกันเลยฮะกลางวันนี่เสริมดวงแก้ปีชงปีชงนี่คนจีนเขาจะเชื่อใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ว่าถ้าศาสตร์ไทยเขาบางทีเขาบอกเขาไม่มีปีชงนะ
อืม
โหราศาสตร์ไทยหรือศาสตร์ไทยเนี่ยเออบางตำราเขาบอกเอ้ยปีชงเขาไม่มีนะ
ค่ะ
ใช่ไหมแต่ของจีนเนี่ยเขาจะมีปีชงเพราะฉะนั้นที่นี่ถึงแม้จะเป็นวัดไทยก็มีแก้ปีชงกับหลวงพ่อสมหวังนะฮะ อ่ะมาแบบ part ไทยบ้างปิดทองไหว้พระหลวงพ่อทองคำหลวงพ่อบุญยฤทธิ์กราบไหว้เพิ่มอำนาจเสริมการเงินองค์ท้าวเวสสุวรรณด้วยปิดทองหลวงพ่อรวยนั่งไก่คู่องค์ปฐมโอ้โหมาที่นี่นี่ได้ได้หลายความเชื่อเลยนะครับกลางคืนครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
คืนวันที่เก้าและสิบกุมภาพันธ์สองคืนนะครับโอ้มีเชิดสิงโตมังกรทองมีงิ้วแต้จิ๋วด้วยนะฮะชมฟรีตลอดทั้งงานไฮไลท์จะอยู่คืนนี้ท่านผู้ชมครับคืนวันศุกร์ที่เก้ากุมภาพันธ์นี่ไงที่ผมบอกไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอี้ยเทพเจ้าแห่งโชคลาภที่เนี่ยเขาจะไหว้กันตั้งแต่สามทุ่มเป็นต้นไปและเดี๋ยวมีสิงแสมาด้วยนะครับท่านผู้ชมฮะและมีพิธีฟังพระจากวัดเล่งเน่ยี่เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยครับอ่านี่อันนี้ย้ำอีกทีอยู่ที่วัดตะโกอำเภอภาชีที่อยุธยาเออก็ได้อีกบรรยากาศหนึ่งนะไปวัดไทยแต่ว่าแบบจีนๆก็ได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม แต่นี่จีน จีนของแท้แน่นอน ดูทรงแล้ว
เออนี่ อันนี้มาอีกที่ที่ตราดครับท่านผู้ชมฮะชาวตราดนะเชื้อสายจีนเนี่ยนำของไปไหว้ตามศาลเจ้าต่างๆในพื้นที่นะครับอันนี้เป็นศาลเจ้าเลยล่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดนะครับมีประชาชนทยอยไปกราบไหว้กันตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะครับข้าวของที่นำมาไหว้กันก็ส่วนใหญ่ก็เป็นไก่ต้มเนี่ยแหละฮะพวกหัวหมูแล้วก็เป็ดขนมผลไม้ต่างๆนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองตราดแห่งนี้เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวตราดนะแล้วก็ชาวตราดเชื้อสายจีนเคารพสักการะบูชากันมาช้านานเลยทุกปีนะฮะช่วงตรุษจีนก็จะนำของเซ่นไหว้มาไหว้กันนะครับมักจะมากันเป็นครอบครัวเพื่อขอพรให้ประกอบการค้าการขายรุ่งเรืองประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ดูอีกที่ครับท่านผู้ชมฮะที่จังหวัดอุทัยธานี นะผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครับอ้าวโรงเรียนอนุบาลเมืองอุทัยธานีนี่ที่นี่นะฮะท่านผู้ชมเขาก็สังเกตเด็กๆนี่
อุ้ย น่ารักค่ะ
น่ารักไหมครับ
ปกติน้องๆต้องแต่งชุดนักเรียน
ถูก
วันนี้รับตรุษจีนกันซะหน่อย
จริงจริงจริงเออ
ใส่ชุดเป็น ฮ่องเต้
เออชุดแดง
หรือพวกนาจาใช่ไหมคะ
เออ ชุดไปรเวทได้เลยอ่ะเออเมื่อเช้าลูกสาวผม
อืมกี่พงกี่เผา
ก็ไม่ต้องใส่ชุดนักเรียนเหมือนกันนะก็ก็มาชุดแบบนี้เหมือนกันเออนะฮะก็เรียกว่าเป็นสีสันรับตรุษจีนนะครับทางโรงเรียนเนี่ยก็ไปติดตั้งซุ้มประตูทางเข้าเป็นจุดเช็คอินให้กับเด็กๆได้ถ่ายรูปโพสต์โซเชียลกันด้วยนะฮะแบบตรุษจีนเนี่ยแหละซึ่งตลอดทั้งวันนะฮะจริงๆที่โรงเรียนเนี่ยเขาส่งเสริมการเรียนการสอนภาษาจีนด้วยนะครับกิจกรรมหน้าเสาธงมีการแสดงของเด็กนะฮะซึ่งก็เรียกว่าเป็นการส่งเสริมการรับรู้เทศกาลตรุษจีนด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมฮะ
ค่ะ อ๋อ